วันนี้นะครับได้รับความไว้วางใจจากโรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะครับ ให้เรามาดูแล ตัวเตียงให้นะครับ ตอนนี้ก็คือมีปัญหาคือ ตัวเตียงเนี่ยไม่สามารถ บังคับขึ้นลงได้นะครับ เดี๋ยวทางบริษัทนะครับ จะขออนุญาตบริการให้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตถ่ายคลิปอีกครั้งนะครับ วันนี้เราซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับพนักพิงหลังนะครับ ปรับได้แล้วนะครับ ปกติครับ ครับจากที่ไฟไม่เข้าเลยนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนเข่าครับ ครับผม ครับนะครับท่าต่อไปจะเป็นในส่วนของท่าสูงต่ำครับ นี่ครับ